ธรรมชาติที่งดงาม โลกที่สุขสงบ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายเผ่าพันธุ์ และมนุษย์หนึ่งในผู้อยู่อาศัยของโลกมีสัญชาตญาณแห่งการช่วงชิงอำนาจ ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งสงคราม การใช้อาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงขึ้นตามยุคสมัยที่สามารถทำลายทุกสิ่งบนโลกนี้ได้เพียงเสี้ยววินาที ระเบิดนิวเคลียร์อาวุธทำลายล้างจากฝีมือมนุษย์ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำสงครามหรือเพื่อสันติกันแน่ แล้วคุณจะทำอย่างไรเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์นั้นเมื่อชีวิตประจำวันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ทันคาดคิดเรียนรู้จากเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะเส้นกั้นบางๆระหว่างความเป็นและความตายคือความรู้ที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้องทำทุกอย่างเพื่อ ต้องรอด
สวัสดีค่ะที่นี่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆในมอ กันว่า พวกเขารู้จักคำว่ากัมมันตภาพรังสีมากน้อยเพียงใดค่ะ
ค่ะ แล้วเราไปดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนๆในมอ รู้จักกันมากน้อยเพียงไร ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เคยได้ยินนะคะ แล้วเคยได้ยินใช่ไหมคะกัมมันตรังสีคืออะไร กัมมันตรังสีคือธาตุ สารเคมี อ๋อสารเคมีนะคะ รู้จักแค่นี้โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
รู้จัก
รู้จักคำว่ากัมมันตภาพรังสีไหมคะ รู้จักค่ะ รู้จักคำว่ากัมมันตภาพรังสีไหมคะ รู้จักค่ะ
รู้จักคำว่ากัมมันตภาพรังสีไหมคะ
ก็คุ้นๆอยู่นะคะ
คุ้นๆยังไงคะ
เออรู้สึกว่าเคยเรียนวิชาอะไรจำไม่ได้ค่ะ
โอ้ค่ะ ว่ากัมมันตภาพรังสีไหมคะ
ก็เคยรู้จักค่ะแต่ตอนนี้ลืมแล้ว
เยี่ยมค่ะคำว่ากัมมันตภาพรังสีไหมคะ
ก็พอรู้จักค่ะ แต่ว่าก็ไม่เข้าใจความหมายลึกซึ้งค่ะ
แล้วที่เข้าใจนี่คือเข้าใจว่ายังไงคะ
พวกแอลฟาแกมมาอะไรพวกนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อค่ะ
ก็ยังงงอยู่
ค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณจูนกับการสัมภาษณ์ที่ว่ารู้จักคำว่ากัมมันตภาพรังสีกันหรือเปล่า
ค่ะจากการสำรวจนะคะ พบว่านักศึกษาในมอ ไม่รู้จักคำว่ากัมมันตภาพรังสีกันเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเราไปชมกันเลยค่ะว่ากัมมันตภาพรังสีนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรและใครเป็นคนค้นพบค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
สารกัมมันตรังสีคือวัตถุที่จับต้องได้ และสามารถปล่อยรังสีออกมาได้ แต่ถ้ามีการแผ่รังสีออกมาจากสารนั้นต่อไปอีก จะเรียกว่ากัมมันตภาพรังสี หรือพูดได้ว่าสารกัมมันตภาพรังสี คือพลังงานที่จับต้องไม่ได้ เป็นปรากฏการณ์ที่สารกัมมันตรังสีปล่อยรังสีออกมาค่ะ
สรุปได้ว่านะคะ สารกัมมันตรังสี คือสารที่สามารถแผ่รังสีได้เอง ส่วนกัมมันตภาพรังสี คือปรากฏการณ์ที่วัตถุสามารถแผ่รังสีออกมาได้อย่างต่อเนื่อง
และในสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ จะประกอบด้วยรังสีทั้งหมด 3 ชนิดก็คือรังสีแอลฟา รังสีเบต้า แล้วก็รังสีแกมมาค่ะ แล้วก็มีการค้นพบว่ารังสีแกมมาคือรังสีที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงที่สุดค่ะ
และทุกคนรู้ไหมคะว่า สารกัมมันตรังสีนี้มีไว้ทำไม และมีประโยชน์โทษอย่างไร เราไปชมตัวอย่างวิดีโอกันเลยค่ะ
การตรวจการทำงานของระบบอวัยวะภายในร่างกาย บางครั้งอาจจำเป็นต้องรับประทาน หรือฉีดสารกัมมันตรังสีเข้าไปตรวจดู การทำงานของอวัยวะเฉพาะจุด หรือตรวจด้วยเครื่องมือที่แสดงภาพอวัยวะ ที่แสดงให้เห็นโครงสร้างการทำงานของอวัยวะแต่ละระบบ นอกจากนี้ สารกัมมันตรังสียังมีประโยชน์ในการบำบัดรักษาโรค โดยทั่วไปเราใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง และเนื้องอก ซึ่งวิธีการคือรังสีจะไปฆ่าเซลล์ที่เติบโตเร็ว ดังนั้นเซลล์มะเร็งที่แบ่งตัวเร็วจะถูกทำลายได้ง่าย ขณะเดียวกันเซลล์ปกติบางส่วนก็จะถูกทำลายไปด้วย แต่จะสามารถคืนสภาพได้
หรือไม่ว่า
ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์หลายชนิดต้องผ่านการทำให้ปลอดเชื้อ การใช้รังสีเพื่อการปลอดเชื้อเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสูง ทำโดยการใช้รังสีแกมมาจากโคบอลต์ 60 หรืออิเล็กตรอนพลังงานสูง
อายุของซากสิ่งมีชีวิตโดยอาศัยแนวคิดที่ว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลง การได้รับธาตุคาร์บอนเข้าสู่ร่างกายก็จะสิ้นสุดลง นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถตรวจสอบหาอายุซากสิ่งมีชีวิตได้จากปริมาณคาร์บอนที่เหลืออยู่ในซากสิ่งมีชีวิตนั้น โดยคาร์บอน 14 จะมีอัตราการลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งในทุกๆ 5,730 ปี ตัวอย่างเช่น เมื่อตรวจสอบอายุของซากสิ่งมีชีวิต มีคาร์บอน 14 เหลืออยู่เพียงครึ่งหนึ่ง แสดงว่าซากสิ่งมีชีวิตนั้นตายมาแล้วประมาณ 5,730
แต่มนุษย์เริ่มทำการเพาะปลูกก็เริ่มมีการคิดค้นวิธีการปรับปรุงพันธุ์พืชให้ดีขึ้น โดยมีเป้าหมายให้ได้พืชพันธุ์ดีมีผลผลิตเพิ่มขึ้น แต่อาจจะใช้เวลานานเป็น10 ปี จึงจะได้ผลตามที่ต้องการ เมื่อวิทยาการด้านการเกษตรได้พัฒนาไป มีการนำรังสีเข้ามาใช้ประโยชน์ ช่วยในการปรับปรุงพันธุ์พืชทำได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น วิธีการกำจัดแมลงศัตรูพืช ที่เกษตรกรเริ่มให้ความสนใจมากกว่าการใช้สารเคมีคือการใช้เทคนิคการปล่อยแมลงที่ถูกทำหมันด้วยรังสี ซึ่งทำให้ผลผลิตมีคุณภาพดี ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม บันการถนอมอาหารโดยใช้รังสีเป็นที่รู้จักและนิยมกันอย่างกว้างขวาง ซึ่งการใช้รังสีนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเชื้อโรค พยาธิ และแมลง ส่งผลให้พืชผักผลไม้สุกช้าลง และสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นด้วย วงการอุตสาหกรรมได้นำพลังงานปรมาณูหรือพลังงานนิวเคลียร์มาประยุกต์ใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมปิโตรเลียม และปิโตรเคมี มีการนำมาใช้ในการตรวจหาความผิดปกติ ชำรุด และความเสียหายของหอกลั่น อุตสาหกรรมกระดาษนำมาใช้ในการวัดความหนาของกระดาษ เพื่อให้ได้กระดาษที่ผลิตออกมามีคุณภาพตามมาตรฐาน อุตสาหกรรมอัญมณีมีการนำอัญมณีมาฉายรังสี ซึ่งทำให้อัญมณีเหล่านั้นมีสีสันที่สวยงามขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ช่วยเพิ่มมูลค่าของอัญมณีได้
มันสมองของไอ
และยังมีอีกหลายอุตสาหกรรมที่นำพลังงานปรมาณูมาใช้ประโยชน์ เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าให้ดียิ่งขึ้น ในปัจจุบันมีการนำพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ากว่า 400 โรงทั่วโลก โดยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เหล่านี้มีหัวใจสำคัญอยู่ที่ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งโดยทั่วไปเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทั้งหมดทั่วโลกล้วนมีหลักการทำงานโดยรวมที่เหมือนกันคือ อาศัยพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันที่อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างดี พลังที่ได้มาอยู่ในรูปของความร้อน ที่จะนำไปใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไป
สำหรับอันตรายจากกัมมันตภาพรังสีนั้นจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับปริมาณรังสีที่ได้รับค่ะ ซึ่งถ้าเรียงลำดับความรุนแรงจากน้อยไปมาก จะมีผลต่อร่างกายดังนี้ค่ะ ระดับแรกคือมีอาการคลื่นเหียนและอ่อนเพลีย ระดับที่ 2 คืออ่อนเพลีย อาเจียน ท้องเสีย เม็ดเลือดขาวลดลง ผมร่วง ตัวซีด คอแห้ง มีไข้ อายุสั้น และอาจจะเสียชีวิตใน 3-6 สัปดาห์ค่ะ ระดับที่ 3 อ่อนเพลีย อาเจียน ท้องร่วงภายใน 1-2 ชั่วโมง เม็ดเลือดลดลงอย่างรวดเร็ว ผมร่วง มีไข้อักเสบบริเวณปากและลำคออย่างรุนแรง มีโอกาสเสียชีวิต 50% และอาจจะเสียชีวิตได้ภายใน 2-6 สัปดาห์ค่ะ
การผลิตไฟฟ้าโดยทั่วไปมักจะต้องผ่านกระบวนการที่ทำให้เกิดมลพิษ เนื่องจากใช้น้ำมัน ถ่านหิน หรือก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง จึงทำให้มีความพยายามที่จะพัฒนาโรงไฟฟ้าที่ทำให้เกิดมลพิษน้อย และประหยัดเชื้อเพลิง เพื่อให้สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลที่สุด จนเกิดเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขึ้น ส่วนประกอบของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบ่งเป็นส่วนเตาปฏิกรณ์และส่วนผลิตไฟฟ้านอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบย่อย เช่นเชื้อเพลิงยูเรเนียม เตาปฏิกรณ์ ระบบหล่อเย็นระบายความร้อน และระบบควบคุมความปลอดภัยกรณีฉุกเฉินเป็นต้น เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2529 ทีมวิศวกรของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลทางตอนเหนือของยูเครนได้ทำการทดสอบระบบความเย็นฉุกเฉินของแกนปฏิกรณ์ว่าจะสามารถทำงานได้เป็นปกติขณะที่กำลังสูญเสียพลังงานได้นานเท่าใดและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้การทดสอบในครั้งนี้ขัดข้องจึงมีการปิดระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินลงแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนโดยกำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและระบบตัดการทำงานไม่สามารถใช้การได้ทำให้เกิดความร้อนสูงจนแกนปฏิกรณ์หมายเลข 4 หลอมละลายและระเบิดขึ้นในที่สุด การระเบิดครั้งนั้นทำให้เถ้าถ่านปนเปื้อนกัมมันตรังสีกระจายขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศปกคลุมพื้นที่ทางตะวันตกของสหภาพโซเวียตและยุโรปจนต้องอพยพประชาชนหลายแสนคนอย่างเร่งด่วน
430,000 คนต้องจากบ้านไปตลอดกาล กลุ่มเมฆฝุ่นกัมมันตรังสีลอยไปทั่วยุโรป สารพิษปนเปื้อนปกคลุมทั้งทวีป จุดที่หนักสุดคือรัศมี 3,000 ตารางกิโลเมตรหลังอารยธรรมของมนุษย์ล่มสลาย เมื่อมนุษย์หนีไปสัตว์ป่าก็มาอยู่ ผู้รอดชีวิตกับผู้มาใหม่จะรับมือกับดินแดนแห่งนี้ได้อย่างไร ผู้อาศัยกับผู้อพยพไม่รู้ถึงภัยที่ซ่อนอยู่ สารพิษจากเหตุนิวเคลียร์ได้ซึมลงไปในดิน อนุภาคของสารถูกพืชดูดซับเข้าไปสะสมอยู่ในป่า รวมทั้งในกระดูก และอวัยวะของสัตว์ แต่ที่น่าแปลกที่เหตุระเบิดไม่ก่อให้เกิดความแห้งแล้ง แต่เป็นพื้นที่อันชุ่มฉ่ำซึ่งเชื้อเชิญสัญลักษณ์ของป่าเข้ามาอยู่ นั่นคือหมาป่า
สถานที่ใดก็ตามที่มีการใช้สารกัมมันตรังสี จะต้องติดป้ายเพื่อแสดงว่าบริเวณนี้มีกัมมันตภาพรังสี ไม่ว่าจะเป็นห้องเอ็กซเรย์ในโรงพยาบาล โรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้สารกัมมันตรังสีในเครื่องมือ เครื่องจักร สถานศึกษาที่ใช้กัมมันตรังสี เช่น มหาวิทยาลัย เราสามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์เตือน รูปใบพัดสีม่วงแดง หรือสีดำบนพื้นเหลือง ซึ่งหมายความว่าเป็นบริเวณที่มีกัมมันตภาพรังสี
ความรู้เป็นสิ่งที่ดีเลิศ หากเรานำมาใช้อย่างสร้างสรรค์ และก่อให้เกิดประโยชน์ในสังคม วันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับความรู้เกี่ยวกับสารกัมมันตรังสีกันไปพอสมควรนะคะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้ว เราสองคนขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้า
ณัฐนิตถ่ายภาพ
จิรณัฐอุบลวร รายงาน สวัสดีค่ะ